นี่มื้อนี้ก็จะเป็นอ่าอาจจะเป็นไก่ทอดนะครับผม เป็นของคนไทยนะครับผมนี่ครับครอบครัวเพิ่นเดี๋ยวมาใส่กล่องไว้ให้จังซี่นะครับผม
วยขยี้ใจสาวแม่นางนา
นี่ห่าวนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูทุกคนนะครับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วคือเก่านะครับกับ M-isaan indy นะครับผมกับพ้อกันในช่วงคนไทยในเกาหลีเกา <laughs> ในไต้หวันนะครับโอ้ยอยากไปเกาหลีแห้งเลยเนาะเอาละครับมื้อนี้กับมื้อนี้ผมไม่ได้ทำงานนะครับกับสิพามาเบิ่งนะครับว่าโรงอาหารหรือว่าห้องอาหารนะครับ ที่เขาอยู่อยู่โรงงานเนี่ยเป็นยังไงแน่นะครับ ผมมาครับผม นี่นะครับพอจะเข้ามาแล้วก็จะมีเขากล้องไว้แล้วนะครับจะเป็นของคนไทยนะครับ ผมนี่ครับครอบครัวมันเดี๋ยวมาใส่กล้องไว้ให้จังซี่นะครับ ผมนี่นะครับ อยู่นี่หลักๆก็จะมีกันอยู่สามชาตินะครับ มีต่างประเทศอยู่สองชาติก็คือนี่ครับอินโดนีเซียนะครับ ผมของของอินโดนีเซียมันก็ใส่กล้องไว้ให้จังซี่นะครับผู้ใดพักมาแล้วก็มาหยิบเอานะครับ ผมของไต้หวันก็มีมีคือกันนะครับ ของเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเพิ่นนะครับ ผมนี่ครับพอได้ของมาก้อนแรกที่ไอ้เพิ่นกดนี่ก็จะเป็นตู้กดน้ำนะครับตู้กดน้ำจะมีน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ ผม ของมันนี่อันนี้ลูกพี่เฮาเฮ็ดน้ำเฮ็ดง่ายน้ำกันกันผมว่าไงครับผมไปทุบเงืองกันอยู่นะครับ ผมนี่มีล็อกที่สองของว่านะครับแต่จะมีโซนถาดอาหารนะครับถาดอาหารจะเป็นน้อยเป็นล็อกทั้งสี่นะครับ ผม นะครับ ผมแล้วก็จะมีอ่าถ้วยน้อยสำหรับใส่อาหารนะครับ เฉพาะนะครับ นี่ก็จะเป็นเขานะครับสำหรับอ่าผู้ใดที่บ่อิ่มนะครับก็สามารถเติมได้นะครับ ผม แล้วก็จะมีอาหารนะครับ นี่นะครับมื้อนี้ก็จะเป็นอ่าอาจจะเป็นไก่ทอดนะครับ ผม นี่เป็นไก่ทอดนะครับไก่ทอด มีวุ้นเส้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็น ผักทองคำนะครับ ผมหรือว่าฟักทองนะครับ ผมแล้วก็ผัดผักครับผม นี่นะครับแล้วก็ในห้องนี้ก็จะเป็น น้ำซุปครับผมสามารถ น้ำซุปนะครับ ผมสามารถใส่ถ้วยนี่ครับ ใส่ถ้วยถ้วยซุปนะครับตักไปสดได้เลยนะครับ ผมแล้วก็จะมีโซนนั่งกินนะครับ โซนนั่งกินรับประทานอาหารนะครับในช่วง พักเที่ยงนะครับอยู่นี่อยู่โรงงานของผมที่ผมเห็นงานอยู่นี่ก็สิมีอาหารให้สามคาบนะครับ ก็คือเช้ากลางวันเย็นนะครับคือเช้าเที่ยงแลงนะครับ ผมก็หักจากค่าแรงที่เราทำงานไปนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับเพิ่นก็สิมาเลี้ยงอาหารเฮานะครับ ผมก็สิซอยลดต้นทุนในการใช้ชีวิตเฮาไปได้หลายเติบนะครับ ถ้าเฮาซื้อกินสุขภาพรับรองว่าเงินก็สิบ่เหลือส่งบ้านพ่อบันไดนะครับ ผมเอานะครับขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบพ้อกันโอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับ ว่าเฮาสิเก็บเกี่ยวบรรยากาศของคนไทยในไต้หวันคนใส่แรงงานของเฮานะครับ ไปฝากพี่ตอนน้องชาวไทยชาวต่างแดนหรือว่าคนที่ จากบ้านจากเมืองไปสู่การสู่งานอยู่ไกลๆนะครับ ผมได้เห็นบรรยากาศกันนะครับ ผมถ้าถืออกถือใจกับฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อบ่ผิดพลาดเออบ่บ่พลาดรับชมคลิปต่อต่อไปนะครับ โอ้ยนะครับ ผมกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมมาคอมเมนต์บอกน้องมวลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งผมได้สั่ง บรรยากาศเก็บเกี่ยวบรรยากาศไปฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ ผมสวัสดีหลายๆครับผม ได้เสมอ แซ่บไว้
อร่อยครับอร่อย